สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง META tarot คลิป Pick a card วันนี้นะคะ หัวข้อก็คือ คุณจะได้โด่งดังมีชื่อเสียงหรือไม่ นี่คือคำตอบนะคะ นี่คือหน้าไพ่ของคำตอบ ฉะนั้น ตอนนี้นะคะทุกคนตั้งสมาธิให้ดี และเลือกไพ่ที่ดึงดูดที่สุด แล้วเรามาดูกันว่าคำตอบที่คุณได้นั้น คืออะไร โอเคค่ะ ถ้าหากพร้อมแล้วนะคะ เรามาเปิดดูคำตอบของคนกองที่1กันเลยค่ะ Strength นะคะ คุณจะโด่งดังมีชื่อเสียง แต่ว่ากว่าคุณจะได้ชื่อเสียงและความโด่งดังนั้นมา คุณจะต้องฝ่าฟันอุปสรรค คุณจะต้องเผชิญกับความยากลำบากก่อนนะคะ และคุณสามารถที่จะ เอาชนะสิ่งเหล่านั้นได้แน่นอน ตอนนี้เพียงต้องใช้เวลาเท่านั้นนะคะ เวลาจะค่อยๆทำให้คุณเชี่ยวชาญมากขึ้นในสิ่งที่คุณ กำลังทำอยู่ ทำให้สิ่งที่ยากกลายเป็นสิ่งที่ง่ายได้ในไม่ช้านะคะ และความโด่งดังชื่อเสียงของคุณนั้นมองว่าจะยั่งยืนยืนยาวต่อไปตราบเท่าที่คุณอยากให้มันเป็น บางทีชื่อเสียงเงินทองที่ คุณต้องการเนี่ย มันก็ไม่ได้แบบ คุณไม่ได้มีความแบบทะเยอทะยานมากจนเกินไป คุณ ได้เท่าไหน คุณก็พอใจในจุดนั้น บางทีตอนนี้อาจจะยังไม่ถึงเป้าหมายนะคะ คุณก็มีเป้าหมายเช่นกัน และถ้าเมื่อมันถึงเป้าหมายนั้นปุ๊บ คุณก็จะรู้สึกว่าโอเค คุณพอใจแล้ว และถ้ามันจะไปได้ไกลกว่านี้ คุณก็ยอมรับ และคุณก็รู้สึกโอเค รู้สึกดี แต่คุณจะไม่หลงระเริงไปกับชื่อเสียง และความโด่งดังอย่างแน่นอน สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็เป็นคลิปสั้นๆ ตอบตรงไปตรงมานะคะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะชอบคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ คำตอบของคนกองที่2นะคะ มาดูกันค่ะ คุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังหรือไม่ 3ถ้วยนะคะ คุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ ชื่อเสียงนั้นเนี่ยมองว่าเป็นชื่อเสียงในหมู่เพื่อน ในหมู่คนรู้จัก ในหมู่คนที่แบบว่ายอมรับในตัวคุณอะบางทีคุณอาจจะไม่ได้แบบโด่งดังแบบว่าเป็นคนสาธารณะ แต่ว่า สมมติอยู่ในองค์กรองค์กรหนึ่ง คุณจะโด่งดังในองค์กรนั้น คุณจะเป็นที่พูดถึง อาจจะด้วยความมี ลักษณะนิสัยที่ดีนะคะ มิตรภาพ เขาเรียกว่าความสัมพันธ์ มิตรสัมพันธ์ มิตรสัมพันธ์ดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ คุยเก่ง คุยสนุก ชอบเข้าสังคม นี่จึงทำให้คุณมีชื่อเสียงโด่งดังในหมู่เพื่อน ในหมู่สังคมที่คุณอยู่ บางทีมันอาจจะแบบปากต่อปากไปในวงกว้างก็เป็นได้นะคะ แต่ชื่อเสียงดีนะคะ ไม่ใช่ชื่อเสียงไม่ดี สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็เป็นคลิปสั้นๆ ตอบตรงไปตรงมานะคะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะชอบคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ คนกองที่3 คุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังหรือไม่ นี่คือคำตอบของคุณค่ะ มาดูกัน ราชินีถือดาบ คุณจะมีชื่อเสียงนะคะ ชื่อเสียงของคุณ อาจจะมาจาก การชอบแก้ปัญหาให้คนอื่น ความเป็นผู้นำนะคะ ความตรงไปตรงมา ยุติธรรม มีความรู้สึกว่าคุณมีวัยวุฒิที่สูง อาจจะมีประสบการณ์ที่สูงก็เป็นได้ ผู้คนให้การยอมรับคุณ ให้การนับถือ คุณมีบริวารที่ดี มีบริวารที่ซื่อสัตย์ เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ เป็นนักกฎหมาย เป็นทนาย หรือเป็นอะไรก็ตามที่ช่วยเหลือสังคม ช่วยทำให้ ปัญหาของคนอื่นเนี่ยคลี่คลายนะคะ และดูแล้วคุณเป็นคนที่แกร่ง ซื่อสัตย์จริงใจ เมื่อคุณปล่อยพลังงานแบบนั้นออกมาปุ๊บ ผู้คนสัมผัสได้ เมื่อสัมผัสได้ ผู้คนก็เลื่อมใสในตัวคุณนะคะ สรุปว่าทั้ง3กองนะคะ คุณมีชื่อเสียงได้ทั้งหมดเลยค่ะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็เป็นคลิปสั้นๆ ตอบตรงไปตรงมานะคะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะชอบคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ